สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ รูปแบบสวยๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งค่ะ ดอกบัวแก้วนารากรนะคะ สวยๆเลยนะนี่นะคะ ใส่เหรียญที่หลังได้ค่ะ นี่ค่ะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 65 เซนติเมตรค่ะจำนวน 4 เส้น และริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 30 เซนติเมตรค่ะ 2 สี สีละ 8 เส้นค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว 65 เซนติเมตรนะ เราจะพับเข้ามานะคะ ให้เหลื่อมกันประมาณ 3 เซนติเมตรแบบนี้นะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนค่ะ เส้นที่ 1 ค่ะจับมา เส้นที่ 2 สวมมาในเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 สวมมาในเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ค่ะ สอดมาในรูที่ 1 ค่ะ อ้าออกค่ะ รวบเส้นที่ 3 ขึ้นมานะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เอาเส้นที่ 1 ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่ 2 พับเฉียงลงมา เส้นที่ 3 พับเฉียงมาค่ะ เส้นที่ 4 ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไปแบบนี้นะ เราจะได้ริบบิ้น 8 เส้นแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่ 1 ค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่ 2 ทับเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 ทับเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ทับเส้นที่ 3 ค่ะ นี่นะคะ เราจะได้ริบบิ้น 8 เส้นอยู่ด้าน 4 เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ เอามือช้อนที่ฐานไว้นะคะนิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับ4เส้นด้านบนไว้ค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นี่นะ เราจะเหลือริบบิ้น4เส้นสุดท้ายแบบนี้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่1 เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่1ทะลุรูที่2 เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่1ค่ะ ทะลุรูที่3ไป นี่ค่ะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้นะคะ นะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ นะคะ จับริบบิ้นขึ้นมา1เส้นค่ะ นับ 1 2 3 4 นะคะ พาดข้าม4เส้นนะ พาดข้าม5เส้นนะคะ 1 2 3 4 5 นะ พาดข้าม5เส้นมานะคะ เราจะเหลือริบบิ้น2เส้นอยู่ใกล้ๆตัวเราแบบนี้ จับพาดข้าม5เส้นมาค่ะ นะคะ ดึงไว้นะ อย่าให้หลุดนะคะ จับพาดข้าม5เส้นมานะ พาดมาค่ะ เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่1ทะลุรูที่2เส้นถัดมาสอดรูที่1ทะลุรูที่3เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่1ทะลุรูที่4เส้นสุดท้ายค่ะสอดรูที่1ค่ะ ทะลุรูที่5นี่ค่ะ นะคะเสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลย นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ ในขั้นตอนนี้นะคะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็สอดลอด3เส้นไปค่ะ1 2 3นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ จับริบบิ้นมาค่ะพับมาด้านหลัง พับกลับไปด้านนี้นะสอดลงไปค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเสร็จแล้วเราก็สอดลอด3เส้นไปนะคะ นะคะพอเสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว 30 เซนติเมตรค่ะ 2 สี สีละ 8 เส้นนะคะ นะ เอาสีครีมไว้ด้านล่างนะคะ สีเขียวไว้ด้านบนค่ะ จับปลายริบบิ้นให้เสมอกันนะคะ สอดลอด3เส้นไปค่ะ 1 2 3 นี่นะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ นะ จับริบบิ้นขึ้นด้านบนนี้ค่ะ พับลงมาแบบนี้ บิดแบบนี้นะคะ สอดรูนี้ค่ะ นะคะ ค่อยๆดึงประคองลงมา นี่นะ ขึ้นด้านบนค่ะ พับลงมานะคะ แล้วก็บิดมาแบบนี้ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะพอเราได้แบบนี้แล้วนะเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ จับริบบิ้นมาด้านหลังค่ะ พับกลับมาด้านนี้นะ สอดลงไปค่ะ สอดลงไปรูนี้ นะคะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ นะปลายริบบิ้นเราก็ไม่เสมอกันนะคะแล้วก็ ตัดปลายริบบิ้นให้เสมอกันก่อนนะ เนี่ย ได้แบบนี้นะคะ นะแล้วก็จับริบบิ้นนะคะพับขึ้นด้านบนนี่ค่ะ พับลงมาด้านล่างนะคะข้ามเส้นนี้นะมาสอดรูนี้ เส้นสุดท้ายนะคะสอดลงในหน้ากลีบแรกนะทะลุลงด้านล่างนะคะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ พอได้แบบนี้นะคะเราก็พับสอดขึ้นด้านบนค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็เปิดเส้นริบบิ้นมาแบบนี้นะพับมาด้านนี้นะคะ ปิดคว่ำแบบนี้ สอดลงไป นี่ค่ะดึงมาแบบนี้ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นนะคะ นี่ค่ะ พับสอดขึ้นด้านบน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกบัวแก้วนารากรนะคะสวยๆของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ